โอเอเชียนเกม โอเอเชียนเกม เราชาวไทยต่างหัวใจปรีเปรม โอเอเชียนเกม กีฬาชาวเอเชียเราช่วยกันเชียร์เอเชียนเกม
กลับเข้าสู่ชีวาสยามนะครับ เรายังอยู่ในพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาตินะครับกำลังจะไปสู่โซนต่อไปโซนที่3นะฮะตรงนี้ข้างหลังก็มี
ค่ะ
ตัวหนังสือบนแผ่นกระจกนะฮะซึ่งมีความหมายอีกเหมือนกันนี่คือเนื้อเพลง นะครับเด็กรุ่นหลังอาจจะ
ค่ะ
ไม่คุ้นไม่รู้จักรุ่นเก่าๆเนี่ยทันอยู่คือชื่อเพลง O Asian Game
ใช่ค่ะ
ประพันธ์โดยคุณไพบูลย์ครูไพบูลย์สุภวารี อันนี้ตั้งแต่เอเชียนเกมปีครั้งที่5
ค่ะครั้งที่5เมื่อปีพศนะคะ2509ค่ะ
ครับซึ่
ก็ครั้งนั้นประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะคะ
งมีมาตั้งแต่ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวนี้หลังๆไม่ว่าจะฟุตบอลโลกโอลิมปิกก็จะมีเพลงประจำอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่กันของเรามีตั้งแต่ปี
ค่ะ
09 โอเอเชียนเกมโอเอเชียนเกมเราชาวไทยต่างหัวใจปรีเปรมนี่ผมจำได้
ค่ะจำได้
<laughs> แล้วก็มีเนื้ออีกยาวน่ารักครับเนื้อก็พูดถึงว่าไทยเป็นเจ้าภาพเชิญประเทศนู้นประเทศนี้มาแข่งเอเชียนเกมกันนี่ตั้งแต่ปี 09 นะครับนะฮะมาจนถึงตอนนี้ก็เลยจารึกเนื้อเพลงไว้ตรงนี้ ครับเอาละครับแล้วเราจะก้าวเข้ามาสู่โซนที่ 3 เข้ามาในนี้มีอะไรบ้างฮะโซนนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ
ค่ะสำหรับส่วนนี้ก็จะเป็นห้ององค์กรกีฬานะคะองค์กรหลักที่ รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับกีฬาของประเทศไทยเราอะนะคะ
อืมฮึ
ค่ะก็อย่างเช่นจะแนะนำก็คือ หนึ่งนะคะก็คือคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะก็มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับ
ครับ
กีฬาระดับสากลการคัดเลือกนักกีฬาเข้าสู่ระดับนานาชาตินะคะ
อืม
การเป็นสมาชิกนะคะ
อืม
ของประเทศไทยในเรื่องเกี่ยวกับกีฬาค่ะก็จะมี หน้าที่บทบาทหน้าที่นะคะในระดับสากลการ
อืม
ทำตามกฎบัตรภายใต้กฎบัตรของโอลิมปิกสากลนะคะ
อืม
ค่ะการปฏิบัติตามรวมทั้งการส่งเสริมนะคะ
อืม
ให้มีการพัฒนากีฬาค่ะของประเทศชาติ
ก็คือว่าเวลาเราจะไปร่วมมหกรรมกีฬาที่เป็นระดับนานาชาติร่วมกับชาติอื่นๆไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์เฉพาะประเภทกีฬานะฮะใช่ไหมหมายถึงมหกรรมกีฬาเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องผ่านทางกรรมการโอลิมปิกนะฮะคัดเลือกนักกีฬาไปส่งนักกีฬาไป
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไหม รวมถึงเรื่องทุนในการส่งนักกีฬาไปด้วยเหล่านี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็หลายเรื่องในการพัฒนา
ครับ
ศักยภาพอะไรต่างๆด้วยนะคะ
นะฮะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนที่2ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะก็คือในด้านนู้นการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เป็นองค์กรที่มีหน้าที่โดยตรงเลยนะคะในปัจจุบันก็ส่งเสริมพัฒนาเกี่ยวกับกีฬาโดยที่ในปัจจุบันนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยังคงไว้ซึ่ง3ยุทธศาสตร์ด้วยกันนะคะ
อือฮึ ครับ
คือเพื่อความเป็นเลิศนะคะเพื่อการอาชีพแล้วก็บริการทางการกีฬาค่ะ
อืม
ก็ได้ รับการสนับสนุนส่งเสริมนะคะ
อืม
ในเรื่องกีฬาอาชีพให้มากขึ้นนะคะอย่างเช่นมีการส่งเสริมให้ในเรื่องกีฬากอล์ฟฟุตบอลอาชีพนะคะการแข่งรถต่างๆนี่ก็ได้รับความนิยมมากขึ้น
อืม ครับก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ดูแลพัฒนาศักยภาพของนักกีฬานะฮะ
ค่ะ ค่ะของนักกีฬาค่ะ
กรรมการโอลิมปิกนั่นก็เป็นหน่วยงานหนึ่งก็คือเวลาจะมีการแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ส่งไปทางด้านนั้นเป็นผู้ดูแลครับ
ค่ะก็ จะเห็นถึงพัฒนาการว่าเดี๋ยวนี้นักกีฬาเราก็ทำชื่อเสียงให้ไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันนะคะหรือว่า
อือฮึ
วอลเลย์บอลของเราตอนนี้ก็ได้รับ
แบดมินตันในการกีฬาแห่งประเทศไทยดูแลป่ะฮะ
การ ก็ได้ส่งเสริมค่ะเพราะว่าเขาก็อยู่ในส่วนของสมาคมคือการกีฬาก็ดูแลสมาคมอีกทีหนึ่งงบประมาณ
แต่เขาก็มีภาคเอกชนดูแลเขาอยู่เยอะอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็มีการจัดสรรรางวัลอะไรต่างๆก็คือหลายๆอย่างเป็นขวัญกำลังใจนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วก็มาทางด้านนี้ค่ะ
อ้าว ครับ
ด้านนี้ก็
กระทรวงการท่องเที่ยว
ปัจจุบัน ค่ะก็ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะที่ควบคุมดูแล
คือหัวใหญ่สุดเนี่ยคือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ ก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
ค่ะโดยที่การกีฬาแห่งประเทศไทยก็เป็นรัฐวิสาหกิจนะคะก็
อืม
ขึ้น ตรงต่อ
อืมอืม
เนี่ยค่ะกระทรวงดูภายใต้การกำกับดูแลค่ะ
อืม
ก็รวมทั้งก็จะมีการท่องเที่ยวด้วยค่ะ แล้วก็ทางด้านนู้น
อืม
ย่อยลงไปนะคะอย่างทางด้านนู้นก็จะเห็นกรมพละศึกษา ค่ะ
กรมพละนี่อยู่ภายใต้การกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยฮะ
กรมพละนี่ตามโครงสร้างนะคะก็ขึ้นตรงต่อกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาถ้าดูแล้วก็จะเปรียบเสมือนว่าเป็นระบบเป็นราชการโครงสร้างของราชการนะคะในการกำกับ
อืม
โอเอเชียนเกม โอเอเชียนเกม เราชาวไทยต่างหัวใจปรีเปรม
ตรงนี้นี่อีกส่วนแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะสำหรับส่วนนี้ก็ห้องเกียรติยศนักกีฬาไทย
อ๋อเกียรติยศนะครับตรงรูปนี้ผมเห็นแทมมี่นะฮะสองสิทธิ์ชอย บาสสมรัก
ค่ะ
เขาทราย
ค่ะสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นที่ เชิดชูเกียรตินักกีฬานะคะที่ทำ
ครับ
ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับสากล
อืมฮึอืมฮึ
นะคะอย่างซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกนะคะซึ่งเราก็จะมีแบ่งออกไปว่าเป็นกีฬาเป็นด้านกีฬาอาชีพกีฬาสมัครเล่นนะคะหรือว่ากีฬาคนพิการหรือนักกีฬาในอดีตเราก็จะมีตามบอร์ดนี้ให้พลิกดูค่ะ
อืม ครับ ครับ อ๋อด้านหลังนี้ก็มีอีก
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
นักมวยว่ายน้ำ
รวมๆนะคะ
อืมส่วนใหญ่มีกีฬาบุคคลทั้งนั้นเลยนะฮะที่ได้รางวัลเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะบุคคลแล้วก็
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับ Hall of Fame อะนะคะที่เราคัดเลือกมาว่าคนไหนเนี่ยนักกีฬาคนไหนเนี่ยที่เหมาะสมจะได้เชิดชูในนี้
ครับ ที่เห็นเนี่ยนักวิ่งนักมวยว่ายน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่จะมาทางนี้ทางกรีฑาครับ
ค่ะอย่างด้านนี้นะคะก็จะมี นักมวยนะคะหลายๆท่านด้วยกันค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะสมรักคำสิงห์เก่าทรายอะไรนี้ก็จะมี
ใครสนใจใครก็จะมาดูก็จะมีประวัตินะฮะเกียรติคุณของเขาว่าเขาแข่งอะไรและได้อะไรมาบ้างนะฮะดังๆนั้นเลยฮะนักมวยนี่มีนักยกน้ำหนักปนอยู่นี่ด้วยเกษราพรสุตตา
ค่ะมีประวัติ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ฮะอาคมเฉ่งไล่
เป็นโอลิมปิกนะคะแล้วก็
ทวียมพรมหา อันนี้ใส่ผิดหรือเปล่าฮะนักยกน้ำหนักมาอยู่กับนักมวย
อ๋อเพิ่งจะสับค่ะเพราะว่าเราได้นำน้องเมย์ขึ้นมาใหม่นะคะด้านนู้น
ครับ อ๋อครับครับ
ค่ะมีน้องเมย์ด้วยแล้วก็
ฮะ
แต่บอนนี้ก็จะเป็นโอลิมปิกค่ะ
อ๋อครับ
ที่กรีซนี่จะได้หลายเหรียญมากนะคะ สำหรับในห้องนี้เนี่ยมีสิ่งของที่อยากจะ
วิจารณ์พลฤทธิ์ฮะ
ให้ชมคือเป็น วัตถุ กีฬาที่สำคัญนะคะคือได้รับ
ครับ
มาเมื่อครั้ง ตั้งพิพิธภัณฑ์กีฬาเลยนะคะเป็นเหรียญเงินโอลิมปิก
เหรียญเงินการแข่งโอลิมปิก
ค่ะได้จากขาวผ่องสิทธิชูชัย
อ๋อเหรียญเงินอ๋อไม่ใช่เหรียญแรกเหรียญแรกพะเยา
ค่ะเหรียญแรกที่ได้จากมวยนะคะโอลิมปิก
ฮะ พะเยาได้ก่อนเนี่ยฮะพะเยาฮะ
ค่ะ เนี่ยปศ
อันนี้ปี27นี่ทวีอำพรมหานี่หลังนะรู้สึกกับพะเยาพุนธรัตน์ก่อนนะฮะ
27 ทวีพรมหาค่ะ ค่ะ ก็เป็นเหรียญที่เขามอบให้กับเราเลยเหรียญที่เขาได้แล้วใช่ที่นี่
แต่เขามอบให้ ครับเหรียญเงิน อ่ะฮะขาวผ่องสิทธิชูชัยให้ทวีอำพรมหา
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ครับ
ท่านนู้นด้วยนะคะที่
นักกีฬาแฟนกีฬาต้องรู้จักนะฮะผลกิ่งเพชรนะฮะแชมป์โลกคนแรก
ผลกิ่งเพชร คนแรกของประเทศไทยรุ่นไฟเวทนะคะ
นะฮะนี่ดังมากอุ้ย นะฮะดังมากมีระฆังนี้ด้วย
ค่ะ
แหมยกที่หนึ่ง
<laughs>
นะฮะก็มาให้คนรุ่นหลังได้ทำความรู้จักกันมานะสีดอกบวกนี่อยู่แถวหัวหินแถวเพชรบุรี
ค่ะเป็นประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ก็จะมีประวัติ แถวประจวบนั่นแหละครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ อ่ะ
นี่ก็จะมีหลาย
ก็นึกถึงใครก็มาดูประวัติเหล่านี้ได้ก็จะเป็นประวัติบุคคลนะฮะสุริยาประสาทหินพิมายประวัติวโหรัมนี่วีลแชร์ฮะ
ค่ะ ค่ะนักกีฬาคนพิการ
ก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหรียญนี่เหรียญมอบให้ป่ะฮะ
ใช่ค่ะก็มอบอันนี้มอบมานะคะเป็นเหรียญที่ระลึก
โอเคก็จะเป็นที่รวมนะฮะก็ตามชื่อห้องเป็น Hall of Fame นะฮะถือเป็นห้องหอเกียรติยศเป็นทางการจริงๆนะฮะ
ค่ะของนักกีฬาที่ทำชื่อเสียง
ใช่ไหมฮะ อือฮึอือฮึอือฮึล่าสุดน้องเมย์ใช่ไหมฮะอยู่ตรงไหนนะฮะ
นี่นะคะทาง นี่ค่ะรัชนกอินทนนท์
นี่มาแล้วอันมืออันดับ2ของโลกฮะตอนนี้นะฮะนี่ก็ มาอัปเดตที่สุดนะนี่ล่าสุดเลยใช่ไหมฮะที่ เข้าสู่หอเกียรติยศแล้วนะครับน้องเมย์คนไทยก็เชียร์กันมากมายนะครับ
ค่ะ
ประเภททีมว่าคัดสรรยังไงอย่างนี้ก่อนถามว่าคัดสรรยังไงเวลาใครจะได้เข้ามาในนี้ฮะ
อ๋ออันนี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็เป็นคนพิจารณานะคะที่นี่
อย่างนักกีฬาที่เขาเป็นทีมอย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสต้องเลือกเป็นหนึ่งในนั้นเป็นคนๆนะฮะ
เป็นทีมนี่มีนะคะอย่างกรีฑาทางด้านนู้นเราก็ใส่เป็นทีมแต่ว่าในประวัติก็จะเป็นของแต่ละบุคคล
เลยฮะกำลังนึกถึงอย่างทีมวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยดังตายเก่งก็
มาลงนะคะ อ๋ออันนั้นยังไม่ได้มีการพิจารณาในส่วนนี้นะคะ
โอกาสจะเข้ามาในนี้ ยังไม่รู้ อ๋อฮะก็
ค่ะ
ค่อยๆดูกันไปนะก็แล้วแต่ว่าใครสร้างชื่อเสียงจริงๆแล้วกีฬาก็พัฒนามาเยอะนะฮะหมายถึงนักกีฬา
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนบุคคลซะเยอะก็เถอะแต่ว่าก็ จากเดิมสมัยผมเด็กโอกาสจะได้เหรียญโอลิมปิกดูเหมือนไกลเหลือเกินนี่เราก็เริ่มได้แล้วก็เริ่มมีเป้าหมายได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับงั้นก็กีฬาก็พัฒนาขึ้นมา กีฬาประเภททีมวอลเลย์บอล ก็ดีขึ้นมาทีเดียว
ค่ะ
แล้วบุคคลมีทั้งยกน้ำหนักนักมวยเยอะแยะนะฮะทั้งหมดนี้คือผลงานถือว่าเป็นผลงานการกีฬาประเทศไทยไหมฮะ
อ๋อก็เราเป็นสนับสนุนส่งเสริมนะคะแล้วก็ ในเรื่องการส่งเสริมเนี่ยถือว่าวิทยาศาสตร์การกีฬานี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้พัฒนาศักยภาพนะคะของนักกีฬาด้วยอันนี้เรา
ต้นทางจริงๆอยู่ตรงไหนฮะอย่างเมื่อกี้ดูชาร์ตนั้นทั้งกรมพละทั้งต้นทางจริงที่จะปลูกฝังให้คนรักกีฬาเป็นหน้าที่ใครฮะ
อันนี้นะคะต้นทางจริงๆเนี่ยถ้าในความคิดนะคะก็คือครอบครัวแล้วก็ตัวเด็ก นะคะ
อืม
ที่สนใจครอบครัวได้ส่งเสริมให้เด็กโรงเรียนมีส่วนนะคะที่ให้การเล่นกีฬาได้ถูกต้องแล้วก็
อืม
ใน วันนี้ที่มาออกรายการนี้นะคะก็ถือว่าพิพิธภัณฑ์กีฬาก็มีส่วนนะคะในการสร้างแรงบันดาลใจ
อืมอืม
ให้กับเด็กๆเด็กๆในแต่ละสถาบันที่ได้มาชมที่เนี่ยก็มีความฮึกเหิมได้เห็นประวัตินักกีฬาที่ทำชื่อเสียงก็ทำให้อยากเล่นกีฬานะคะประกอบกับได้รับทราบข่าวสารต่างๆเช่นนักกีฬา
อืม อืม
ได้ทำชื่อเสียงได้รับรางวัลได้เงินรางวัลอันนี้เป็นแรงจูงใจที่ดี ค่ะ
คือทั้งหมดก็ต้องเอื้อกันไปในทุกๆหน่วยทุกๆส่วนนะครับนั้นก็เป็นความจริงอย่างนี้ฮะจะเห็นหลายๆนักกีฬาหลายคนอย่าง
ค่ะ
เอาง่ายๆเมื่อกี้ผ่านมาก็เห็นรูปน้องแทมมี่อย่างเงี้ยก็ได้การสนับสนุนจากครอบครัวจากพ่อ
ค่ะครอบครัว
จากทุนตัวเองก็ไม่น้อยฮะแต่ในที่สุดก็นั่นแหละฮะพอมา อยู่ในภาคใหญ่ภาครัฐโดยการกีฬาโดยองค์กรต่างๆสปอนเซอร์สนับสนุนนั้นก็มีส่วนนะก็ช่วยไปจนกระทั่งตรงนี้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ทำหน้าที่อย่างคุณสุดาพรบอกนะเด็กรุ่นหลังก็อาจจะ
ในส่วนค่ะ
พ่อแม่ชวนมาเพื่อนชวนมาโรงเรียนจัดให้มาอะไรก็แล้วแต่เมื่อมาถึงมาเห็นแล้วก็น่าจะปลูกฝังความรู้สึกที่เขาเริ่มมีความหวังมีอนาคตถ้าอยากจะเล่นกีฬาว่าให้มันมีเป้าหมายขนาดนี้ได้ก็เป็นหนทางหนึ่งนะฮะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ถือว่าครบกระบวนความในการสนับสนุนด้านการกีฬาก็เป็นอย่างนั้น็
ใช่ค่ะแล้วก สิ่งสำคัญนะคะ ที่เรื่องกีฬาให้กับ เด็กๆแล้วก็คนคือให้รู้กฎระเบียบกติกา ในสังคม
เงาวินัยนะฮะน้ำใจนักกีฬา
ค่ะวินัยในปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ได้ผลไหมฮะได้ผลไหมฮะปัจจุบัน
ค่ะมันจะส่งผลถึง ครอบครัวสังคมแล้วก็ประเทศชาติของเราด้วย
ครับ
ค่ะเรื่องนี้นะคะกฎกติกาการยอมรับการปฏิบัติให้ถูกต้อง
ครับ ก็กีฬายังเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะฮะถ้าเรามีน้ำใจนักกีฬานะฮะนั่นก็เรื่องหนึ่งนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่ช่วยดูแลสังคมเราดีขึ้นนะครับวันนี้เวลา
ค่ะ
เราหมดซะแล้วแต่ยังมีนี่มาได้กี่โซนนะฮะโซนที่
ส่วนที่สี่
4นะครับยังเหลืออีก5โซนก็เดี๋ยวยกยอดไปคราวหน้าเรามาดูกันต่อนะครับแฟนกีฬาน่าจะสนใจ ถามอีกนิดนึงฮะสุดท้าย เปิดยังไงฮะที่นี่
ที่นี่นะคะเปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ค่ะในเวลาราชการแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
เข้ามาฟรีๆเลย
เวลา ใช่ค่ะเวลา มาเป็นหมู่คณะก็ขอให้ ติดต่อมาก่อนล่วงหน้านะคะ
อ๋อครับครับ
ก็จะมีการบรรยายให้ฟังค่ะแต่ถ้า มาเดี่ยวๆนี่ก็มาลงชื่อแล้วก็เดินชมได้เองค่ะมีเอกสาร
ลงชื่อได้ครับ เวลาเข้ามารวมพลชุมนุมอะไรกันนี่เขาแวะเข้ามาดูบ้างไหมฮะกีฬา
มีบ้างอะค่ะค่ะมีบ้าง
มีเหมือนกันนะฮะถือว่าได้ประโยชน์นะฮะเวลามีกิจกรรมที่นี่เข้ามาได้
ค่ะ ค่ะก็ได้ประโยชน์
โอเคครับวันนี้ขอขอบคุณคุณสุดาพรมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวติดไว้คราวหน้าขอมาดูต่อนะฮะ
ค่ะยินดีค่ะ
อีก5โซนที่เหลือครับ
ชีวิตประจำวันของเราก็คืออย่างน้อยเรามีอะไรเราก็ปรึกษากันนะคะทุกวันนี้พี่เห็นหลายคู่ที่เขาหย่าร้างกันเพราะไม่เข้าใจกัน แล้วก็ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ส่วนมากถ้าเผื่อพี่เขาร้อนมา พี่ผู้ชายร้อนมา พี่ก็คงต้องเย็นนะคะแล้วส่วนมากเราก็เรียกว่าอาจจะเป็นเพราะวัยเราสูงวัยมากขึ้น แล้วเรามีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ยปั๊บเนี่ย การทะเลาะเบาะแว้งกันต่อหน้าลูกมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อเราในครอบครัวสังคมเล็ก ๆ เราทำให้มัน perfect ออกไปในระดับหนึ่งแล้วอะชีวิตลูกรับแต่สิ่งดีๆ พี่ก็คิดว่าโอเคอนาคตก็เห็นภาพดีๆสวยๆเขาก็คงจะไม่ไปแสดงปริยาในเรื่องหนักก้าวร้าว